ตั้งใจว่าแบบ ถ้าผมแต่งเพลงแบบไม่ได้อะ เออผมจะกลับมาบอกว่าเออผมขอบคุณมากแต่ว่าเออผมขอลาออก
โอ้
ต่อให้เกิดผมต้องลาออกจากที่นี่จริงๆอ่ะ ผมอาจจะไปรับใช้พระเจ้าในอย่างอื่นก็ได้ทำไมเราต้องแบบ
จำกัดใช่ไหม
เออทำไมเราต้องจำกัดไงคือ
อืม
มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าต่อให้คุณอยู่ในองค์กรอยู่ในสิ่งแวดล้อมคริสเตียนแล้วคุณทำกิจกรรมคริสเตียนคุณกำลังรับใช้อยู่ผมก็เลยคิดว่าแบบ มันไม่ได้เป็น ดัชนีชี้วัดว่าผมกำลังตกต่ำฝ่ายวิญญาณลงไม่ว่าคนข้างนอกจะมองยังไงไงแต่ตราบใดถ้าผมยังไม่ตายอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วผมยังเชื่ออยู่ว่าแบบเออให้เราเป็นคริสเตียนผมก็ผมก็ต้องรับใช้อยู่ดีไง
อืม
ผมแค่จะบอกว่า อย่าจำกัดการรับใช้ของตัวเราเอง
อืม
รับใช้มันไม่ใช่การทำบางอย่าง รับใช้มันคือการใช้ชีวิตตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้า
อืม